สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับวรรณวรรณกรรมมหาเวสสันดรชาดกนะคะอ่าอันนั้นประวัติผู้แต่งนะก็คือเจ้าพระยาพระคลังหนแล้วก็มีผู้แต่งอีกอ่าสามสี่ท่านนะคะจ้ะในคาบนี้นะคะนักเรียนก็เรียนใน แอล เอ็ม เอส นะคะอ่าได้เอ่อก็มาเรียนรู้ว่าสิบสามกันนั้นอ่ามีที่มาอย่างไรนะคะกันที่หนึ่งถึงสิบสามนะคะ กันที่หนึ่งก็คือกันทศพรนะจะมีพระคาถาสิบเก้านักเรียนกันที่หนึ่งถึงสิบสามเนี่ย รวมกันแล้วจะมีพระคาถาหนึ่งพัน หนึ่งพัน พระคาถานะ คาถาที่พระได้ เทศสอนแล้วก็สวดเนี่ย นะการที่หนึ่งการทศพรประกอบไปด้วยสิบเก้าพระคาถาก็คือในเรื่องของนางผุสดีนะเป็นมเหสีของพระอินทร์จะได้จุติมาเกิดเป็นบนโลกมนุษย์พระอินทร์ก็จะให้พรสิบประการนางก็ขอนะขอพรสิบประการตามมุ่งหวังในเรื่องนี้จะได้รู้ว่าเป้าหมายการอธิษฐานเนี่ยเป็นการทำบุญทำกุศลนะคะหวังที่ตนจะได้เป็นสุขนะคะที่ลงมาบังเกิดนะคะนักเรียนก็ดูใน ติดตามในเรื่องของ ในหนังสือนะของนักเรียนนะด้วยนะคะพรสิบประการนั้นได้แก่อะไรบ้างนะคะ การที่สองคือการหิมพานต์คือมีมีพระคาถาหนึ่งร้อยสามสิบสี่พระคาถา จะมีเพลงประจำกันนะคะก็คือตวงพระธาตุหิมพานต์เป็นการที่พระเวสสันดรนั้นบริจาคทานช้างปัจจัยนาคหรือปัจจัยนาเคนให้กับประชาชน นะ ชาวเมืองอ่าประชาชนชาวเมืองโกสีพรีก็คือโกรธแค้นจึงขับไล่ไปอยู่ที่เขาวงกตนะเพราะว่าช้างนั้นเป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองที่จะทำให้เมืองนั้นบ้านเมืองนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ฝนตกต้องตามฤดูกาลนะคะ ต่อไปกันที่สามคือการอ่า การทานกัน ประกอบไปด้วยสองร้อยเก้าพระคาถานะคะในเรื่องนี้ก็ก็คืออ่า พระเวสสันดรเสด็จออกจากเมืองนะโดยมีนางมัทรีแล้วก็ลูกอีกสององค์ก็คือกัณหาชารีที่ร่วมเดินทางไปอยู่ที่เขาวงกตด้วยเขาบอกความมีชีวิตที่สมบูรณ์และเป็นสุขนะและความมั่งคั่งของทรัพย์สินนั้นนะ ถูกจัดสรรด้วยบันดาลด้วยทานบารมีแต่พระองค์นั้นไม่ต้องการนะก็ขอไปอยู่บำเพ็ญ นะใน นะเขาวงกตคือในป่า การที่สี่คือวันการวนประเวศมีห้าสิบเจ็ดพระคาถา อันนี้ก็คือเรื่องราวพระเวสสันดรนางมัทรีและ นะ พระ กัณหาและชารีนาสี่ชีวิตก็เสด็จเข้าสู่ป่า นะคะ ก็ไปอยู่ภายในป่าเขาบอกชีวิตได้รับการคุ้มครองแคล้วคลาดจากเทพเทวาเทวดานะคะ ต่อไปกันที่ห้ากันชูชกนะคะมีเจ็ดสิบเก้าพระคาถา นะกล่าวถึงชูชกเนี่ยนะก็เป็นชีวิตของเขาก็คือเป็นขอทานขอได้เงินมากมายแล้วไปฝากเพื่อนไว้เพื่อนก็ใช้เงินหมดเลยแต่นี้ชูชกไปทวงคืนก็ไม่ได้เงินคืน นะ เพื่อนของชูชกก็ให้นางมิตรดาเป็นลูกสาวเนี่ยมาเป็นทาสรับใช้ นะต่อมานางก็ไม่สามารถที่จะดูแลทำงานนั่นได้เพราะว่าชาวบ้านนั้นครหาตัวเองนะก็ ต่างก็ ว่าให้ร้ายจนนางนั้นไม่ทำงานก็ชูชกก็จำเป็นต้องไปหาคนมาทำงานแทนนางอมิตดา นะ ก็คือ ไปขอกันหาชาลีกับพระเวสสันดรพระเวสสันดรเนี่ยเป็นเป็นผู้ที่ ชาติสุดท้ายของการทำทานบารมีให้สำเร็จถ้าทำสำเร็จแล้วก็นะชาติต่อไปก็จะเป็นพุทธเจ้านะอันนี้ นะ ฉะนั้น ชูชกก็นะได้เข้าป่า ไปที่เขาวงกตรู้ว่าพระเวสสันดรนั้น จะต้อง บริจาคทานก็คือการหาชาลีให้กับตนเองเพื่อจะมาเป็นท่านรับใช้แทนอมิตดา นะการที่หกก็คือจุลพลมีสามสิบห้าพระคาถากล่าวถึงเส้นทางในป่าที่ มีพรานเจตบุตรนะกับอตุจฤษีเนี่ยเป็นผู้ที่ดูแลต้นทางให้ความปลอดภัยกับ พระเวสสันดรนะชูชกก็นะเข้ามาเพื่อจะ ไปขอนะกันหาชาลี ฉะนั้นก็เดินทางเข้ามาก็มีสัตว์ป่าที่นะทำทำร้ายกับขึ้นไปอยู่บนต้นไม้นะนอนอยู่บนต้นไม้เพื่อตอนเช้าจะได้ไปขอกันหาชาลีต้องรอให้นางมัทรีเข้าไปหาผลไม้ในป่าก่อน นะการที่เจ็ดคือมหาพลมีแปดสิบพระคาถาพรรณนาถึงป่าใหญ่ที่ชูชกเดินทางมาที่อาสมนะเพื่อจะเข้าไปขอแต่ว่าชูชกนี่โกหกนะบอกว่าอืมพระ ผู้เป็นพ่อของพระเวสสันดรเนี่ยให้เขาเนี่ยได้มาเรียนนะหาพระเวสสันดร นะ ซึ่งจตุฤาษีก็ อ่าบอกทางให้ ต่อไปกันที่แปดคือกันกุมารมีหนึ่งร้อยหนึ่งพระคาถา นะชูชกก็ เดิน นะเข้าป่าไปไป เจอพระเวสสันดรซึ่งขอกันหาชาลี นะกันหาชาลีรู้ว่าชูชกจะมาขอตัวเองก็หนีลงไปอยู่ในสระบัวไปแอบ ผู้เป็นพระเวสสันดรก็มาขอร้องว่าลูกนะลูกต้องไปอยู่กับชูชกเพราะว่าถ้าถ้ารักพ่อแล้วเนี่ย พ่อให้ลูกเนี่ยเป็นทานบารมีพ่อจะได้ สำเร็จนะบารมีเจิดจ้า นะลูกทั้งสองก็ยอมยินยอมชูชกก็ฉุดกระชากลากไปต่อหน้าพระเวสสันดรก็ต้อง นะ ทำใจนะไม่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 มีนะ ความคิดหรือทักษะที่จะโลภโกรธหลงอะไรอย่างเงี้ยก็นิ่ง นะ ต่อไปกันที่เก้าก็คือมีเก้าสิบพระคาถานะก็กล่าวถึงนางมัทรีกลับมาจากป่าไม่เจอลูกก็ร้องไห้สลบไปหลายรอบเลยนะถามความจริงนะ พระเวสสันดรก็แกล้งว่านางนั้นกลับมาจนมืดคงจะไปคบชู้สู่ชายหรือเปล่าอะไรจนนางนั้นสลบไปพอฟื้นขึ้นมาเวสสันดรก็บอกความจริงว่าเขาได้ บริจาคทานคือกัณหาชาลีให้กับ ชูชกไปแล้วนางก็ รู้ว่าจะต้องทำเป็นทานที่ต้อง ให้สำเร็จ ถึงจะเป็นบารมีที่แกร่งกล้าได้ นะนางก็หยุดเสียใจ กันที่สิบคือการสักกบับมีสี่สิบสามพระคาถาก็หมายถึงว่าท้าวสักกะเทวราชเป็นพระอินทร์เนี่ย นะเมื่อ พระเวสสันดรเนี่ยให้ทานนู่นนี่หมดแล้วสมบัติก็ให้ไปหมดแล้วลูกก็ให้ไปแล้วเหลือนางมัทรีกลัวว่าใครจะมาขอ นะเพราะว่าชั้นวรรณะนั้นของนางเป็นถึงระดับมเหสีพระมหากษัตริย์จึงแปลงกายลงมาแล้วก็มาขอ มาขอนางมัทรี นะกับพระเวสสันดร นะพระเวสสันดรก็ไม่รู้ว่าเป็นเทวดาไม่รู้ว่าเป็นพระอินทร์ก็ยกนางให้แต่ว่า ท้าวสักกราชไม่ได้เอาไปไม่ได้รับตัวนางไปว่าขอให้ เมื่อเราขอแล้วขอให้นางมัทรีนั้นอยู่รับใช้พระเวสสันดรอยู่ในป่านี่แหละฉันใครมาขอก็ไม่ให้แล้วเงี้ย ต่อไปกันที่สิบเอ็ดก็คือกันมหาราชกันมหาราชนี้ก็คือมีทั้งหมด หกสิบเก้าพระคาถา นะหกสิบเก้าพระคาถานี้ก็ได้กล่าวถึงสองกุมารไปถึงป่าใหญ่ใช่ไหม นะแต่ว่าเทวดาก็บอกเหมือนกับดลใจให้ ชูชกนะเดินไปทางทางที่เป็นเส้นทางเมืองของ ปู่ของ พระกุมารทั้งสอง นะพระกุมารทั้งสองดังนั้น นะใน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  กันนี้ก็คือ เป็นการที่ ที่ เด็กทั้งสองนั้นนะที่ถูก ชูชกพาไปเนี่ย นะ ก็ได้ไป เจอเมืองเมืองของ พ่อของพระเวสสันดร นะ เมื่อเมื่อไปตรงนั้นแล้วทหารก็เห็นว่าเอ้า นะนี่เป็นพระเวสสันดรนี่นะ ที่ลูกของพระเวสสันดรคือกัณหาชาลีก็ เข้าไปทูลเกล้าบอกกับพระเจ้าสนชัย นะเจ้าสนชัยก็ให้เงิน นะให้เงิน ชูชก แล้วก็เลี้ยงฉลอง นะเมื่อเลี้ยงฉลองแล้วเนี่ยชูชกก็ทำ ทำไมเห็นแก่การกินนะเนาะ นะเกี่ยวกับการกินอาหารน่ะ โอ้เลี้ยงกินจน นะตัวเองนั้นท้องแตก ตายในที่สุด นะ พอการโชกศักดิ์นี่สามสิบหกพระคาถาอันนี้ก็คือกัณหาชาลีเนี่ยนะ ได้ กลับมายังเมืองของปู่ แล้วก็ นะ ผู้เป็นพ่อนะ ผู้เป็นพ่อก็ พระเจ้าสนชัยเนี่ยก็ให้ นะราชรถ ไปรับ ไปรับตัว พระเวสสันดรกลับวังก็คือในกันที่สามสุดท้ายนครกันคือเข้าวังแหละมีสี่สิบแปดพระคาถานะ นะ ก็ได้ทูลเชิญพระเวสสันดรเนี่ยนะมาทำพิธี นะแล้วก็ มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือฝนโบกครพัดเนี่ยนะตก นะเพื่อ นะ บ่งบอกถึงการ แสดงความยินดีของ เทพเทวาเทวดา นะ ฉะนั้นเขาเรียกว่าพระเวสสันดรนั้นสู่นะเข้าสู่เมืองนะพระนคร นะอย่าง มีความสุขนะ และก็ สิ้นสุดของ การ บำเพ็ญทานบารมีแล้วก็ได้ไปบังเกิด นะเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาติต่อไป ฉะนั้น สิบสามกันเนี่ยมี หนึ่งพัน พระคาถานี่เองก็ลองศึกษาดูนะคะ นะถือว่าเป็นเรื่องราวที่นะชาดกนะที่ได้ทุกภาคมีภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย นะก็แล้วแต่ภาษาท้องถิ่นมีบทสวดนะเป็นร่ายยาวซึ่งเราจะเรียนรู้ในชั่วโมงต่อไปวันนี้คุณครูขอจบนะการนำเสนอ นะพระเวสสันดรทั้งสิบสามกันเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ